13:58 นาทีเดี๋ยวกลับมาติดตามความคืบหน้าจากทุกๆจุดรอบๆด้านนี้ในวันที่ 14 ตุลาค่ะ
ก้าวขึ้นสู่ปีที่ 21 ของการสานต่อปณิธานแห่งการให้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดสำหรับโครงการไทยเบฟรวมใจต้านภัยหนาว ที่บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน ผสานความร่วมมือกระทรวงมหาดไทย โดยกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย พร้อมด้วยภาคีเครือข่ายทุกภาคส่วน ร่วมผสานต่อความตั้งใจเพื่อชาวไทยผู้ประสบภัยหนาว ภายใต้แนวคิด Beyond the Green Blanket A Sustainable Community of Giving มากกว่าความอบอุ่น คือสังคมแห่งการให้ที่ยั่งยืน โดยไทยเบฟได้ดำเนินงานตามแนวทางเพื่อป้องกันและรักษาสิ่งแวดล้อม เพิ่มประสิทธิภาพในการใช้ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยการผลิตผ้าห่มผืนเขียว จากขวดพลาสติกบรรจุเครื่องดื่ม ที่ทำจากเม็ดพลาสติกรีไซเคิลหรือรีไซเคิล PET ที่มีคุณสมบัติสามารถช่วยลดการใช้พลังงานในกระบวนการผลิต และลดปัญหาขวดพลาสติก อีกทั้งยังนำกลับมาผลิตเป็นเส้นใยได้มากถึง 7.6 ล้านขวด และยังคงคุณภาพของผ้าห่มผืนเขียวนี้ให้มีความนุ่มและอบอุ่นเหมือนเช่นเคย ภายในงานได้รับเกียรติจากคุณฉัตรชัยพรหมเลิศ ปลัดกระทรวงมหาดไทย พร้อมด้วยคุณบุญธรรมเลิศสุขีเกษม อธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย เป็นผู้รับมอบผ้าห่มในโครงการจำนวนทั้งสิ้น 200,000 ผืน จากคุณถาปณะสิริวัฒนภักดี กรรมการผู้อำนวยการใหญ่ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน เพื่อเตรียมส่งมอบให้กับพี่น้องผู้ประสบภัยหนาวในพื้นที่ 15 จังหวัด ภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือต่อไป
โครงการที่เราแบ่งปันไออุ่นนะครับหรือว่าเป็นการให้นะครับด้วยใจจากคนไทยด้วยกันนะครับผมต้อง ถือโอกาสนี้ได้กราบขอบพระคุณนะครับรวมไปถึงพันธมิตรเครือข่ายทุกภาคส่วนนะครับเพราะว่ากิจกรรมการมอบผ้าห่มนะครับหรือว่ามอบไออุ่นเนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่หยิบยื่นผ้าห่ม 200,000 ผืนนะครับแต่ยังเป็นกิจกรรมอื่นๆที่สร้างสรรค์ ทั้งความสนุกสนานนะครับประโยชน์ต่างๆให้กับน้องๆในชุมชนในปีนี้เนี่ยเราใช้วัตถุดิบนะครับที่มาจากทางด้านขวดพลาสติกนะครับซึ่งต้องถือว่าขวดพลาสติกไปตัดออกมาเป็นแผ่นพลาสติกเล็กๆที่เรียกว่าเป็น flakes นะครับเสร็จแล้วก็เอาไปหลอมใหม่นะครับแล้วก็ผสมสีจึงจะออกมาเป็นผ้าห่มผืนสีเขียวนะครับผ้าห่มผืนหนึ่งนะครับเราใช้ขวดพลาสติกถึงกว่าประมาณ38ขวด นะครับถ้า38ขวดคูณมาที่ 200,000 ผืนนะครับเราก็จะใช้ขวดพลาสติกเนี่ยถึงกว่า7,600,000 ขวดการที่เก็บขวดพลาสติกกลับมานะครับที่เป็นความร่วมไม้ร่วมมือของภาคเอกชนนะครับก็จะช่วยลดปัญหานะครับมลภาวะที่เรียกว่าเป็นขยะที่อยู่ในแต่ละพื้นที่
ครับก็เป็นโครงการดีๆนะครับเป็นโครงการที่แก้ไขปัญหาตรงจุด เป็นส่วนที่ภาคเอกชนโดยกลุ่มบริษัทไทยเบเวอเรจเนี่ยนะครับ ได้สนับสนุนผ้าห่มเพื่อป้องกันภัยหนาวให้กับประชาชนในพื้นที่เสี่ยงภัยนะครับ ซึ่งได้ทำต่อเนื่องมาแล้วถึงปีนี้เป็นปีที่ 21 นะครับ ฐานะที่กระทรวงมหาดไทยดูแลเชิงพื้นที่ และในฐานะที่เป็นตัวแทนของประชาชนผู้ได้รับการช่วยเหลือก็ต้องขอบคุณนะครับ ในการให้การสนับสนุนในครั้งนี้ครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะพบกับ